นี่แหละ ก็จังว่านี่แหละ เสียมึงพอกูมื้อนี้มื้อเดียวนี่ล่ะ พอแล้วกูเข้าพรรษา อยู่ก็คือว่า จักจักมื้อก็ฮึ
สามเดือน
เอาดีๆบอกไปแล้วมันกลับคืนคำบ่ได้เดะ
เอ้ย ฮอตปีใหม่เลย
อ้าวบ่เอาไปฮอดปีใหม่
อ้าวปีใหม่เลย
เอาแค่สามเดือนพอแล้วโอเคอ่าสามเดือนเด้อมื้อนี้มึงกับกูต้องห่างกัน
อืม
เฮานี่ บ่ได้เจอกันแล้ว โอเค มึงอาจสิอร่อยแซ่บ เวลากูกินกับมึงนี่แซ่บ
เทเลยเทเลย
เมากูมื้อ
เดี๋ยวนี้
กูมักมึง
แบตจะหมด
มันพุธ
อืม
เทเลยเทเลย
เอาละจังได๋ก็ได้จังได๋ก็ว่าเถอะเด้อ มื้อนี้เพิ่นสิให้เทมึงเด้ กูสิถิ่มมึงแล้วมื้อนี้โอเคสละมึงอะเด้อ ไปเฮาลากัน จบมื้อนี้ละไปซะ มึงกับกู สามเดือนเด้อแต่ว่า หลังจากสามเดือนเฮาเจอกัน โอเค ไป บักละไป เงินมื้อนี้เสียมากูก็คือว่ากูความเมื่อยของกูนี่ล่ะกูยอมเสียให้ได้แต่กูยอมเลิกแล้วพอแล้วไป มึงกับกูก็ลากันสามเดือนเฮาจั่งเจอกันใหม่เนาะเออ ไปซะ โอเค กูบ่เคยเลิกให้ผู้ใดเด้มาตอนเนี้ยกูเลยเลิกอยู่นี่ <laughs> คันมันอยู่บ้านกูน่ะบอกโอ้เศร้าคันมาเทที่มึงสิบอกเขาด่า เขาบ่มักพร้อมโอเคเบิดมื้อนี้เบิดแล้วโอเคไปขวดถิ่มบ่ได้เดี๋ยวเขาสิด่าเอา ถิ่มแค่น้ำ ขวดถิ่มบ่ได้ขวดต้องไปขาย โอเค พอบักหลาไป อยู่มึงอยู่ เศร้าเศร้า อยู่นำกันเฮา กูคิดฮอดมึงคือกันนั่นล่ะ อืมแต่มึงก็ต้องเศร้าเนาะอืม ส่วนบ้าเศร้าโอ้เครียด เครียดทั้งมึงทั้งเมียพร้อม กูเครียดตอนนี้ มันมาให้กูกินนะมึงนี่ล่ะ กินไปได้เดี๋ยวกูบ่เหมือนคนบ่เหมือนคนดูเรื่องอืม นั่งเมาผู้เดียวก็มีห้างเทีย โอ้เครียดกับมึงพอแล้วเศร้าเฮา พอมื้อนี้
เบิดกงแต่
เบิดแล้ว พอแล้วกูมื้อนี้ พอพี่ลีพี่พออีหลีมื้อนี้พอแล้วเศร้าแล้วแต่ว่าจะสูบสูบคือเก่า เหล้าทิ้มแล้วมื้อนี้ เฮ็ดให้เมียภูมิใจจักเที่ยหนึ่ง จักหน่อยก็ จักเดือนหนึ่งก็ยังดีเมียก็คงสิภูมิใจหลายอยู่ดอก ผมจะได้เป็นปีพู้นล่ะ โอเคไปพอเอากินยกพี่ยกให้มันเบิดอ่ะ เบิดแก้วเอาส้นแก้วเอาน้ำแข็งกันเอาเอาหูแก้ว โอ้กูคือหลายแต่บาดนี้